อาชีพของเจสันยังค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามสำหรับเรื่องราวนี้นะคะ คุณเจสันยังหายหน้าไปจนได้อาชีพใหม่เป็นอันนี้ค่ะ สำหรับหนุ่มคนนี้เองล่าสุดก็เดินตามความฝันของตัวเองสำเร็จเผยภาพในเครื่องแบบเจ้าหน้าที่ พร้อมข้อความวันนี้ผมสำเร็จผ่านหลักสูตร การอบรมก็คือ Protective Service และได้กล่าวคำปฏิญาณตนในการปฏิบัติงานกับการเป็นเจ้าหน้าที่ในสังกัดกรมตำรวจแห่งรัฐควีนแลนด์ บนแผ่นดินของพ่อผมที่ประเทศออสเตรเลีย ถ้าพ่อกับแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ท่านทั้งสองคงดีใจ เพราะว่าการสอบเข้าหน่วยงานราชการไม่ใช่เรื่องง่าย และเมื่อมาแล้วเรียนจบไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ ฝันเป็นจริง ชีวิตคือเดินทาง ชีวิตคือการเรียนรู้ ชีวิตคือการทำความดีแด่พ่อและแม่ ขอขอบคุณสำหรับทุกท่าน และผู้มีพระคุณในทุกๆท่านเป็นอย่างสูงครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลเรือเอกธานี ซึ่งรวมไปถึงกำลังใจที่ส่งให้ผมจากพ่อเปีย พลังจักรพัฒน์ คุณอรุโนชา ดอกเตอร์ปนัดดา คุณธนสาร พันตำรวจโทณัฐนันท์ พันตำรวจตรีอำนาจ และอื่นๆอีกหลายท่าน สุดท้ายขอขอบคุณแฟนๆที่เป็นกำลังใจ และติดตามผลงานของผมตลอด ผมขอลาพักงานแสดงไปก่อนนะครับ ขอไปทำงานตามความฝันก่อน งานนี้หลายๆคนเองนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้เจสันยังอย่างมากมาย ก็ขอให้ตั้งใจกับการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ค่ะ